สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vios Channel ครับ คลิปนี้นะครับ ช่อง Vios Channel นะครับ ชมบรรยากาศรีสอร์ทนะรีสอร์ทที่ Vios กับแมงทับพลูนะฮะ ที่พักอยู่นะฮะ ก็ตรงข้ามกับ รีสอร์ท I Love นะฮะของลุงป้าและทีมงานยูทูบเบอร์นะครับผมนะ ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ ตรงข้ามกันเดินข้ามกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ยามค่ำคืนนี้ครับ เวลานี้ก็2 ทุ่มแล้ว นะฮะ2 ทุ่มแล้วครับ ก็พา FC นะครับพา FC นะครับสวัสดีครับ พา FC เข้ามารับชมนะฮะชมบรรยากาศ รีสอร์ทครับที่เขาค้อนะฮะ Memory นะ Memory The Memory of เขาใหญ่นะเขาค้อครับเขาค้อครับพูดผิดครับ ชมบรรยากาศนะครับ มารับชมกันนะครับ ภายในนะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นนะ เย็นสบายฮะเย็นเย็นเย็น นะฮะ ก็พาชมบรรยากาศด้านในครับ เข้าไปชมด้านในนะครับผม ว่ารีสอร์ทนี้จะสวยงามขนาดไหนนะฮะบรรยากาศ นี่ทางเข้านะฮะลานจอดนะฮะ ก็จะมีป้ายนะฮะป้ายเข้ามายามค่ำคืนนะฮะ2 ทุ่มกว่าๆนะฮะ บ้านใบเฟิร์น ก็มีป้ายบอกนะฮะ The Memory นะฮะ of the เขาค้อนะครับผม ทางเข้าจะเป็นรีสอร์ทนะฮะรีสอร์ทมี เคาน์เตอร์นะเคาน์เตอร์แล้วก็เป็นร้านอาหารนะ เคาน์เตอร์เป็นร้านอาหาร มีร้านอาหารที่ว่าสั่งกับข้าวได้ฮะสั่งกับข้าวมากินได้นะ กับข้าว แล้วก็มีบ้าน พักนะฮะข้างบนบ้านพักข้างบนนะ บ้านพักข้างบน ก็มีตรงจุดที่ถ่ายรูปได้นะถ่ายรูป มี จุดบริเวณถ่ายรูปฮะสวยงามนะถ่ายรูปแล้วก็จะเห็นภูเขาด้านหลังนะฮะ แล้วจะมี ระเบียงฮะระเบียง welcome welcome มีเขา welcome นะ welcome นี่จะเป็นรีสอร์ทที่วีออสนั่งเคยที่วีออสพักอยู่นะฮะก็มีระเบียงนะชมวิวนะ นั่งถ่ายรูปนะฮะ มีต้นไม้ประดับประดาสวยงามนะฮะ นี่นะขึ้นไปตรงระเบียงนะฮะ อากาศเริ่มเย็นนะฮะตอนนี้เย็นเย็นมากๆเลย ถ้ากลางวันจะสวยงามนะกลางวันตอนนี้กลางคืนแล้วจะมีแสงไฟตามรีสอร์ทต่างๆตามภูเขานะตามภูเขาแสงไฟนะฮะ ถ้าถ่ายลงไปข้างล่างนี่ก็เป็น รีสอร์ทที่พักนะฮะ ต่างๆนะฮะบรรยากาศ ตรงนั้นน่าจะเป็นภูเขาฮะถ้าเป็นแสงไฟจะเป็นรีสอร์ทต่างๆที่อยู่บนภูเขานะ อันนี้บรรยากาศแสงดูดวงดาวนะดูดวงดาว ชมดวงดาวได้นะฮะอากาศเย็นนะตอนนี้อากาศเย็นนะ อากาศลมเย็นนะฮะ เราพาไปชมบรรยากาศ ก็ด้านนี้จะเป็นรีสอร์ทที่วีออสอยู่นะฮะวีออสพักอยู่นะฮะรีสอร์ทแล้วข้างบนก็มีเป็นชานข้างบน เป็นรีสอร์ท ห้องใหญ่นะฮะ เดี๋ยวพาขึ้นบันไดนะจะเป็นจุดชมวิวนะ บันไดนี้ ต้องระวังด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะมันจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ จุดชมวิวตามเทือกภูเขาต่างๆชมวิวพระอาทิตย์ตกดินนะแล้วพระอาทิตย์ขึ้นนะ ถ้ามองลงไปนี่ก็เป็น จะมีเต็นท์เล็กๆนอนได้นะเต็นท์เล็ก2เต็นท์นะ จะมีแสงไฟระยิบระยับก็เป็นรีสอร์ท บนภูเขาต่างๆนะครับผม เราสามารถมองดูดาวได้ครับนอนดูดาวได้ ตอนนี้ดาวจะน้อยหน่อย ระยิบระยับ อันนี้จะเป็นดาวข้างบนนะ ข้างล่างจะเป็น ทางเลียบลงไปข้างล่างนะครับผม นะ ข้างๆจะเป็นแสงไฟนี่จะเป็น รีสอร์ทตามภูเขาต่างๆฮะ ด้านหน้าเราจะเป็นภูเขานะถ้าเป็นกลางวันเดี๋ยวจะวีออสจะอัปเดตให้ดูนะถ่ายตอนกลางวันยามเช้าๆนะผม ก็ทางรีสอร์ทก็ประดับประดาไฟแสงต่างๆนะ ครับ เดี๋ยวพาไปชมข้างล่างนะครับผมข้างล่างอันนี้จะเป็นบ้านรีสอร์ทเป็นหลังนะ ชมเทือกเขา ฝั่งด้านนู้นจะเป็นรีสอร์ท ไอเลิฟนะที่เป็นทีมงานลุงพลป้าแตนนะ แล้วก็ยูทูบเบอร์พักอยู่นะฮะด้านหน้าผมนะตรงข้ามกัน อันนี้จะมีแสงอันนี้จะมีพระจันทร์นะ เห็นไหมดวง เดี๋ยวซูมให้ดูอันนี้จะเป็น พระจันทร์นะฮะเต็มดวงนะฮะวันนี้พระจันทร์เต็มดวง ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะสวยงามมากเลยนะฮะ นะและมีแสงดวงแสงดาวขยิบระยับ นะ นี่จะเป็นทางเข้านะเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างก่อนนะ เราชมบรรยากาศด้านล่างนะครับผม นี่จะเป็นรีสอร์ทที่วีออสพักอยู่นะฮะนะวีออสพักอยู่ แต่ข้างบนจะเป็นวิวข้างบนนะเป็นระเบียง แล้วก็มีเป็นบ้านนะบ้านรีสอร์ทเป็นหลังเป็นหลังอยู่นะฮะเป็นหลังเป็นหลังอยู่ เดินลงไปข้างล่างนะครับ นี่จะมีเต็นท์เล็กๆนะฮะ เต็นท์เล็กๆ น้องถามหน่อยเต็นท์เล็กๆนี่คือมัน
กางเผื่อลูกค้า
เผื่อลูกค้ามีเสียค่าใช้จ่ายไหมครับ
ก็เต็นท์ละ200ค่ะ
เต็นท์ละ200คืนละ200เนาะ อ๋อคืนละ
แล้วก็จะมีห้องน้ำ
มีห้องน้ำให้ด้วยนะฮะมีห้องน้ำให้ด้วยเต็นท์ละคืนละ200นะฮะเต็นท์เล็กๆนี่ฮะ อ๋อนี่นะเป็นเต็นท์เล็กๆอ๋อเต็นท์มากางเองได้ด้วย
ก็เอาเต็นท์มากางเองได้ด้วย
นี่เต็นท์เล็กๆนะฮะ เนี่ย สามารถเอาที่นุ่งที่นอนเอาหมอนมานอนนะนอนได้คนสองคนได้นะครับผมเต็นท์เล็กๆนะฮะ น่าจะมี ศาลาให้นั่งพักผ่อนนะ นี่ก็มีรีสอร์ทเป็นหลังนะหลัง นะ คล้ายๆเป็น บ้านน็อกดาวน์เนาะ มีระเบียงมีห้องนอน บ้านน็อกดาวน์ นี่ก็อีกหลังหนึ่ง บ้านน็อกดาวน์ นี่ก็มีเต็นท์อีกหลังหนึ่งนะฮะเต็นท์หลังหนึ่ง คืนละ200นะฮะ อันนี้จะเป็นขึ้นทางบนนะฮะ พาชมบรรยากาศแสงไฟนะฮะ เดี๋ยวพี่ออสไปนั่งตรงบริเวณตรงเต็นท์นะฮะ ถ่ายบรรยากาศวิวสวย นะฮะนี่ฮะเต็นท์ที่เรา สามารถนอนชมวิวได้ครับนอนบรรยากาศแต่อากาศเย็นมากครับ นะฮะเย็นมากเลยครับผม นะให้ FC สนใจนะฮะก็เข้ามาพักผ่อนได้นะครับผม นะเย็นมากนะหนาวนะฮะ เต็นท์ วีออสก็ว่าจะซื้อเต็นท์ขนาดนี้เต็นท์ขนาดเล็ก นะ ของวีออสมีเต็นท์ขนาดใหญ่ นอนได้4 คนแต่นี่เต็นท์ขนาดเล็ก แต่น่าจะ มีหมอกมีน้ำค้างลงอยู่แต่ต้องใช้ผ้าห่มหนาๆหน่อย นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอลงเพียงแค่นี้นะครับคลิปค่ำคืนนี้นะฮะเวลา 2 ทุ่มกว่าค่ำคืนนี้ ที่เรามาทริปเขาค้อนะฮะขอ วีออสขอลงเพียงแค่นี้นะครับติดตามคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ Vios Channel